สวัสดีครับผม มาต่อกันนะครับ ลาวสตาร์นะครับผม วันที่ 12 มกรานะครับ 12 มกรา ลาวสตาร์ แล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นบนนะครับ มี 6 หางนะครับ บนก็เน้นก็จะมี 36 56 46 นะครับผม 46 56 36 46 56 นะครับ เน้นบนนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นล่าง ไปกลับด้วยนะครับ 01 03 04 13 14 34 นะครับ เน้นก็จะเป็น 03 04 นี่จะเป็น 3 ตัวนะครับผม 3 ตัวนะครับ ลองดูนะครับ หวยมีเข้ามีออกนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ลาวสตาร์วันที่ 12 มกรานะครับ ขอบคุณครับ